สวัสดีค่ะ โอ้ ออกแล้วนะคะ ผลรางวัล ของช่องหวยมุจลิน งวดนี้เข้าเลขล่างนะคะ ห้าศูนย์ เป็นไงคะ โชคดีกันทุกทุกท่านไหมคะ งวดหน้าเอาใหม่เนาะ งวดนี้ก็ได้พอหอมปากหอมคอสักหน่อย อ่า แล้วก็จะได้ไปทำบุญกันนะคะ มีทุนไว้ซื้อของไปขายแล้ว ท่านใดที่ได้ก็ยินดีด้วยนะคะ ยินดีกับช่องหวยมุจลินนะคะ งวดนี้เข้าเลขล่างนะคะ ห้าศูนย์ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ งวดหน้าเจอกันใหม่นะคะ ท่านผู้ชม งวดหน้าเจอกันใหม่นะคะ จะเอามาฝากใหม่เผื่อเข้าอีกเนาะ ดีใจด้วยนะคะสำหรับท่านที่ได้โชควันนี้ ส่วนท่านที่ยังไม่ได้ก็เอาไว้โอกาสหน้าเนาะ ยังไงก็ขอให้โชคดีทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ